ทุกเรื่อง ถามว่าทุกเรื่อง แต่ตอบไม่ได้ทุกเรื่อง
ตอบอะไรเรื่องตอบเรื่องอะไรกันอ่ะ
<laughs> นั่นน่ะสิ อ๋อเหรอ
โอเคเอาพูดถึงรางวัลนี้หน่อยครับพี่ออกัส
ครับ ก็เป็นรางวัลนักแสดงนำชายนะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากครับที่ทาง Fever Award ได้เชิญมารับรางวัลครั้งนี้ครับ
ภาคภูมิใจยังไงบ้างคะกำลังใจอะไร
ครับ ก็ดีใจครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่ ได้รับรางวัลแล้วเหมือนว่าจะต้องขึ้นไปพูดด้วย <laughs> ขี้อายครับ
อืมเตรียมมาไหมเตรียมมาไหม
ก็นิดหน่อยครับ นิดหน่อย ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น ครับผม ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยที่ช่วยกันโหวตครับ ที่ทำให้ได้รับรางวัลนี้ครับ
พูดถึงละครล่าสุดหน่อยยมทูตเป็นยังไงบ้างกระแส
ก็ดีนะครับ คือยมทูตกับผู้สาวครับ ก็ เพิ่งออนไปประมาณ 3-4 ตอนครับ ก็คนชมว่าภาพสวย ครับ แล้วก็น่าติดตามครับเนื้อเรื่องครับ เป็นฟีลแบบ ละครที่มีความซีรีส์ด้วย มีความญี่ปุ่นเกาหลีเข้ามาด้วย ซึ่งคิดว่า วัยรุ่นหลายๆคนก็ติดตามไปเรื่อยก็น่าจะชื่นชอบครับ
แฟนๆบอกว่ายมทูตไม่น่ากลัวเลยหล่อมาก
ก็เป็น ยมทูตสมัยใหม่อะครับ คงไม่ใช่แบบว่าตัวแดงๆมีเขาอะไรเงี้ย ใช่ใช่ครับ
ยังไงได้ยิน feedback จากแฟนๆยังไงบ้างเขาพูดถึงเรายังไงบ้าง
ก็เขาก็ชมว่าดูโตขึ้นดูแบบ ดูมีออร่าอะไรอย่างงี้ของความเป็นยมทูต ซึ่งแบบเขาก็บอกว่าเท่อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ดีใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณทีมงานครับ ที่ ทำให้ผมออกมาดูดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
อย่างในเรื่องต้องแบบเกรงอะไรอย่างเงี้ยเป็น character นั้นทั้งเรื่องเลยไหม
ไม่ทั้งเรื่องครับ จริงๆแล้วยมทูตเนี่ยคือเขาไม่มีความรู้สึกไม่มี เขาจำอะไรไม่ได้เลยครับในชีวิตเขา เขารู้แค่ว่าทำหน้าที่รับส่งวิญญาณเฉยๆ ซึ่งก็ทำให้เขาจะนิ่งมากๆไม่มีความรู้สึก ครับ ใช่แล้วแต่ว่าด้วยความที่นางเอกเป็นภารกิจสุดท้ายเนี่ยก็เลยทำให้ พระเอกจะต้องช่วยนางเอกทำภารกิจให้สำเร็จเขาถึงจะได้ไปเกิดอะไรเงี้ยครับ ใช่แล้วพอได้อยู่ด้วยกันไปนานๆมันก็เริ่มมีความรู้สึกบางอย่าง เริ่มมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น เริ่มจำอดีตตัวเองได้อะไรเงี้ยเนื้อเรื่องก็ ซับซ้อนคือดูเหมือนจะเป็น romantic comedy ทั่วไปแต่ว่ามีความดราม่ามีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นแบบอยากให้ติดตามมากครับผม
ในเรื่องนี้จะได้เห็นซิกแพคออกัส
เรื่อง
ยมทูตจะถอดเสื้อไหม
เขาถอดหมดเลยครับเรื่องนี้
จริงเหรอ
<chuckles> ถอดหมดจริงๆแต่ว่า
เออ
มันเป็น CG คือตอนแรกอะผู้กำกับก็แกล้งว่าถอดหมดเลย
อืม
เราก็บอกพี่จะดีเหรอผู้กำกับบอกเห็นแค่ข้างหลังนะไม่ต้องอายหรอก
อา
เห็นแค่แบบก้นอะไรเงี้ยเราก็แบบพี่จะดีผมก็อายทีมงานอะไรเงี้ย
อา เออ
จนตอนแรกตอนหลังเขาก็บอกว่าล้อเล่นแล้วเขาก็ให้ใส่ safe แต่ก็ยังเขินอยู่ดีเพราะว่า safe เนี่ยมันรัด
อา
ใช่แล้วเขาก็ เหมือนท่านทูตเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็โดนตัวเล็กมาเห็นอะไรเงี้ยเราก็เลยออกมาสภาพนั้นเลย
อืม
เหมือนว่าไม่ใส่อะไรเลยประมาณนั้นยังไงก็ฝากติดตามด้วย
เปลือยเปลือยสุดตั้งแต่เล่นละครมาเลยไหม
ก็เหมือนจะสุดนะเพราะเรื่องอื่นก็แค่เสื้อเนาะ
เออ
ทางนี้ก็กางเกงด้วยไปหมดเลย <chuckles>
ต้องฟิตร่างกายสำหรับฉากนั้นขนาดไหน
ก็ปั๊มนิดหน่อยครับใช่เพื่อให้มันแบบว่าดู ชัดขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่แต่ว่าจริงๆอยากให้ติดตามเรื่องนี้มากนะยมทูตเพราะว่านอกจากแบบ ความนิ่งๆความเท่ๆแล้วอะคือตอนหลังมันยังมีเรื่องของ อารมณ์ต่างๆที่เขารู้สึกว่า ได้แสดงออกมาค่อนข้างเยอะและหลายอารมณ์มากที่สุด ใช่คิดว่าน่าจะสนุกครับผม
สุขภาพล่ะคะเป็นยังไงบ้างหลังเหลิงดีขึ้นหรือยัง
เฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนมีถามคนเดียวเลยเหรอ <chuckles>
เออ เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
เออ อืมครับก็สุขภาพก็โอเคครับก็แต่ว่าหลังนี่ก็คือดีขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่ได้หายขาดอะไรเงี้ยเพราะมันต้องใช้เวลาครับผมแล้วก็ดื้อด้วยไปออกกำลังกายไปตีเทนนิสอะไรเงี้ยใช่
จริงๆมันต้องรักษายังไงมันต้องประคองอาการไปยังไงคะเนี่ย ต้องทำกายภาพอยู่เรื่อยๆไหม
อืม ก็ต้องกายภาพแล้วก็ทำให้มันแข็งแรงขึ้นอะไรเงี้ยครับซึ่งต้องวินัยค่อนข้างเยอะครับเพราะว่า หมอนหลังล่างเนี่ยมันหายค่อนข้างยากเพราะว่าชีวิตประจำวันเราก็ใช้อยู่ตลอด มันก็เลยทำให้กระทบอยู่เรื่อยๆก็เลยแบบหายยากอะไรเงี้ยครับ
อยากจะไปรักษาจริงจังไหมให้มันหาย
ตอนนี้ก็ถือว่าก็มีไปจัดกระดูกมีอะไรอย่างเงี้ยครับก็จริงจังพอสมควรครับ
อืม อยากให้มันหายขาดไปเลยไหม
อยากครับอยาก <chuckles> แต่ก็ที่บอกครับว่ายังมีซนอยู่บ้างอะไรเงี้ยแบบ อดไม่ไหวที่จะไปออกกำลังกายอะไรเงี้ยใช่ก็เลยหายช้าหน่อยครับแต่ก็ พยายามอยู่
คือ
มันเป็นอะไรครับอาการที่หลังนี่คือมันมีอาการ
หมอนรองกระดูก
ใช่หมอนรองกระดูกเคลื่อนอะไรเงี้ยครับ
หมอมีแบบว่าต้องถึงขั้นต้องผ่าตัดหรืออะไรอย่างงี้ไหม
อืมตอนนี้หมอบอกว่ายังไม่ต้องผ่าตัดครับแล้วก็สามารถหายได้แต่ก็ใช้เวลาอยู่ที่วินัยของตัวเองเลยครับว่า
แนะนำไหมวิธี
จะพักแบบไม่ทำอะไรเลยแล้วก็ ไปขยันไปกายภาพอะไรเงี้ยครับใช่
คือเรา
หมอเขาห้ามทำอะไรเป็นพิเศษไหมแบบว่าห้าม
ห้ามยกของหนักห้ามก้มยกของหนักอะไรเงี้ยครับ
ห้ามบู๊
ห้ามบู๊ครับใช่ <chuckles>
อย่างนี้
ก็บู๊ไปแล้ว
อย่างนี้ถึงขั้นต้องพักงานไหมคะ
อยากจะเออรักพักงานสักพักหนึ่งไปรักษาจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับใช่ตอนนี้ก็จริงๆก็พักมา2-3เดือนแล้วแหละ เพราะว่าก็ตั้งใจอยากให้มันหายจริงๆอะไรเงี้ยก็มีละครที่กำลังจะถ่ายก็ ขอเขาเลื่อนออกไปก่อนอะไรเงี้ยใช่ก็กระทบกับงานเหมือนกัน
คือต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่
ไม่แน่ใจเลยครับอาจจะหลายเดือนครับจริงๆเป็นมา2-3ปีแล้วอะมันก็อาจจะไม่ได้หายแค่หลักเดือนต้องใช้เวลาเป็นปีเหมือนกัน
ก็คือกัดฟันชุดนี้รอบนี้ให้มันดีขึ้นไปเลย
ใช่ครับให้มันดีกว่าเดิมเพราะว่าตอนแรกทำงานก็คือแบบทรมานเหมือนกัน <chuckles> เพราะทำไปเจ็บไปมันก็โอ้โฮด้วยอารมณ์การแสดงหลายๆอย่างด้วยเนาะมันก็เครียดอะไรเงี้ยครับใช่ ก็
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขออินเสิร์ตนิดนึงนะคะ
ไม่รู้ว่าได้ฟังเลย อะไรอ่ะ เอ้ย ไม่หาย